สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับสาวดุกอีกเนาะ มื้อหนึ่ง สาวดุกสิมาเฮ็ดแกงจืดใส่ผักขมพี่น้อง มาเบิ่งนำกันเลยเด้อ ส่วนประกอบของเฮาก็มีผัก แล้วก็แครอท แล้วก็หัวไชเท้าพี่น้อง แล้วก็ขิง สาวดุกสิใส่ขิงนำเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็เห็ดหอมพี่น้อง แล้วก็เต้าหู้ไข่พี่น้อง แล้วก็หมูบด สาวดุกเฮ็ดเป็นก้อนลูกชิ้น แล้วก็สาวดุกก็สิใส่พริกไทยนำเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็มีอันนี้เต้าหู้แผ่น เต้าหู้ก้อนนะพี่น้อง สาวดุกสิทอดเด้อพี่น้องเด้อ สาวดุกสิแกงจืดให้พ่อกิน พ่อเพิ่นลุกบ่ได้ ย่างบ่ได้พี่น้อง เพิ่นคล้ายๆกับเป็นเปี้ยเป็นร่อยล่ะพี่น้อง แกงจืดให้พ่อกิน แนวมันมีประโยชน์หั้นนะ แล้วสิเฮ็ดให้เพิ่นกิน มาเบิ่งกันเลยเด้อพี่น้อง สูตรแกงจืดสาวดุก หม้อสาวดุกก็เริ่มเดือดแล้ว บัดนี้สาวดุกก็สิเอาขิงกับหมูลงเด้อพี่น้องเด้อ หม้อสาวดุกพดแล้วก็สาวดุกก็สิใส่ขิงเด้อพี่น้อง ใส่ขิงลงไป แล้วก็สาวดุกสิเอาหมูบดที่สาวดุกปั้นเป็นก้อนลงพี่น้อง บัดนี้สาวดุกก็สิใส่ผงนัวเด้อพี่น้องเด้อ สาวดุกสิใส่ผงนัว สาวดุกก็สิใส่เกลือกับคนอร์เด้อพี่น้อง ใส่รสดี คนอร์ ใส่รสคนอร์ลงไป แล้วเฮาก็ต้มให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังก่อนเนาะพี่น้อง หม้อเฮาน้ำซุปเฮาก็ได้ที่แล้ว เฮาก็สิใส่เห็ดหอมเด้อพี่น้อง ใส่เห็ดหอมลง ตามด้วยแครอท แล้วก็หัวไชเท้าเด้อพี่น้อง แครอท หัวไชเท้าพี่น้อง เฮาก็ถ้าหม้อเฮาเดือดอีกเนาะพี่น้อง หลังจากที่รอหม้อแกงจืดเฮา เฮาก็สิทอดเต้าหู้แผ่นเด้อพี่น้อง ขอโทษทีเนาะ มันสั่นหน่อยหนึ่งพี่น้อง สาวดุกก็สิทอดเต้าหู้เด้อพี่น้อง เต้าหู้แผ่นทอดกินกับแกงจืด แล้วก็สิมีแจ่วจ้ำพี่น้อง เฮาทอดมันก็สิเป็นสีเหลืองๆงามแบบนี้เด้อพี่น้อง แล้วเฮาก็สิไปกินกับแจ่ว อันนั้นเวียดนามเพิ่นมักกินแล้ว ซื้อมาเว็นนี้แล้วเพิ่นเมือพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดซ้ำ สาวดุกก็เลยเอามาเฮ็ดทอดพี่น้อง ทอดกิน หม้อแกงจืดสาวดุกกะพดแล้วเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสาวดุกสิใส่เต้าหู้ลงไปเด้อพี่น้องเด้อ หม้อสาวดุกกะเดือดแล้ว สาวดุกกะสิใส่เต้าหู้เด้อพี่น้อง เต้าหู้ที่สาวดุกเตรียมไว้ ถอกลงเลย วันนี้สาวดุกก็ทอดแล้วล่ะพี่น้อง เต้าหู้ทอดจ้ำกับน้ำจิ้มเด้อพี่น้อง น้ำจิ้มส้มพี่น้อง น้ำซุปเฮาได้ที่แล้ว แกงเฮาได้ที่แล้ว สาวดุกก็สิใส่ผักขมเด้อพี่น้อง ใส่ผักขม ผักขมมีประโยชน์เด้อพี่น้อง ธาตุเหล็ก เสริมกระดูก พ่อเพิ่นนั่นกระดูกเข่าบ่แข็งแฮง ก็เลยแกงผักขมนี่ล่ะใส่ให้เพิ่นกิน แกงจืดเฮาก็เสร็จบัดนี้พี่น้อง พร้อมกินกันเลยบัดนี้ พี่น้อง แกงจืดสาวดุกกันแล้ว บัดนี้ไปกินนำกันเลย ไปบัดนี้พี่น้อง แกงจืดกับทอดอันนี้พี่น้อง ทอดอันเต้าหู้ ไป ไปกินนำกัน สบายดีพี่น้อง มาเด้อ กินข้าวแลงนำสาวดุกเด้อ
สบายดีพี่น้อง มากินข้าวแลงกับสาวดุกบ่าวยังเด้อ กับครอบครัวเด้อ พร้อมพ่อกับแม่
สบายดีพี่น้อง มากินข้าวแลงนำแม่แหนงเด้อ
เอาลงมือเลยบัดนี้
กินแกงจืดกับหุงข้าวเจ้าพี่น้อง
เฮ็ดแกงจืดให้พ่อเพิ่นกินพี่น้อง พ่อเพิ่นบ่สำบาย
กินข้าวบ่ ข้าวเจ้า
มาเด้อจ้า แซ่บๆ นำกันเด้อจ้า อาหารแลง แกงจืดก็สองถ้วยบักใหญ่พี่น้อง แซ่บ
หอมเนาะ
แซ่บบ่บ่ยัง
แซ่บแซ่บ
แซ่บพี่น้อง
นี่บ่วงจานข้าว
เอาจาน
ตัวนี้เอา
ข้อยบ่เอาข้าวเจ้า ข้อยจะกินข้าวเหนียว
ข้าวเจ้าก็ได้
อันนี้ก็เต้าหู้ทอดพี่น้อง เวียดนามเพิ่นว่าสิเฮ็ดกิน เพิ่นเมือก่อนเพิ่นพาว สาวดุกก็เลยเอามาทอด
ตักแจ่วนะ ตักแจ่วนะ
นี่ว่ะ
ข้าวเจ้า
มาเด้อจ้า
จะสิกินข้าวเจ้า
แซ่บๆ นำกันเด้อจ้า สามไอ้น้องเพิ่นแย่งกัน
หมูกิน
เจ้าบ่กินข้าว ป้าเพิ่นบ่กินข้าวเจ้าพี่น้อง
จานใหญ่
เฮ็ดอันนี้นะ ไปเว้าแต่เก่า เฮาแกงมันคือมื่นๆ ว่ะ เดี๋ยวนี้คือสา
กินข้าวเหนียว
อันบ่าวยังเพิ่นบ่เคยกินเห็ดหอมพี่น้อง เพิ่นว่าแต่เก่าคือมื่นๆ เห็ดหอม
เอามาได้ถึงอะไรละจ่อแม่บวกแม่
มาเด้อ กินข้าวแลงนำแม่แหนงกับพ่อบัวเด้อ FC ทุกคน
โดนๆ จะเฮ็ดแบบอาหารนึง กินลูกหลาน
พ่อเพิ่นก็บ่สำบาย ย่างบ่ได้พี่น้องเอ้ย เข่าอ่อน ลุกบ่ได้ สาวดุกก็เลยเอาแกงผักขม แกงมีแต่แนวมีวิตามินให้เพิ่นกินพี่น้อง
ร่อยมึนจังพี่น้องเป็นร่อย
แซ่บปะ แซ่บปะ
แบบอยากเป็นอัมพาตพี่น้องเอ้ย
หาก็เป็น
ไปบ่ได้
เมื่อวานนี้พี่น้อง
คานไปละย่างบ่ได้
ไม่ใช่หลัง
ให้แม่ครับ ผมมีเวลาโซมไปโซมมาเลยให้เพิ่นคานออกไปอาบน้ำในห้องน้ำน้อยทางนอก ไปบ่ได้ ลูกเขาก็คาเฮ็ดเวียก
มาเลยจ้า FC ทุกคน ที่อยู่ไกลและอยู่ไกลมากินนำสาวดุกกับบ่าวย่างเด้อ แกงฮ้อนพี่น้อง
อันนี้กินอื่นไปกินอ่ะ
กินจะเยอะอีกอะ
แกงก็ฮ้อนข้าวก็ฮ้อนพี่น้อง
นี่นะ ต้องลงมือทีเดียว
สาวดุกกับแกงใส่แครอทนำ ใส่แครอทใส่เต้าหู้
นั่นนะกินโยกับเจียวมะเพ็ดแล้วแล้วนะ
กินน้ำแม่เนี่ย
เอาพ่อตัวนะพ่อแต่ข้าว มันกินอีก
กินอาหารเบาๆมัน
สาวดุกกับบ่ค่อยมีเวลาพี่น้องเอ้ย อีกอย่างกะป้าเพิ่นก็มาก็ต้องได้ดูแลป้าเพิ่นเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้ป้ากิน
ดูแลพ่อแน่ดูแลป้าแน่
แล้วก็ ลงคลิปช้าก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย
หลายอัน
แล้วก็บ่มีเวลาลงไปลิ้นนะเอ้ยโอนเลยเนาะเฮาก็บ่ยัง
ขอบใจทางมาก
น่ะ
ได้หมด
ลูกก็ได้เห็นหมู่เฮ็ดก็อยากเฮ็ด
เราจะไปหาเขาพัก
ก็อยากลงไปลิ้นน้ำเพิ่นอยู่แต่ว่าข้ากับป้ากับหยังมานะพี่น้อง บ่เฮาสิปะให้เพิ่นแต่งอยู่แต่งกินมันก็บ่คือเนาะพี่น้องพี่น้องมายามได้ซ้ำป้านี่จักหน่อยเพิ่นก็เมื่อล่ะพี่น้อง ประเพง อีกจักหน่อยอีกบ่โดนเพิ่นก็เมื่อล่ะ ยังแต่ป้าจ้อยนี่เพิ่นอยู่นำเลยป้าจ้อยนี่
นี่แพงเปื้อนได้บ้าง เปื้อน
สะดุกก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้พวกเพิ่นกินนี่แหละสองนวกนี่แหละ
อืม
<laughs> นวก เออนวกนี่พี่น้อง
ไม่แห้งสูดน้ำฮ้อนเนาะ
นาว่าเพิ่นก็นอนแล้วพี่น้อง
น้ำว่ากะ อยากนอนแอบ
นอน นอนปานุชเพิ่น
แต่ปานุชเพิ่นไปกล่อมนอน ดนๆจะได้พร้อมหน้าพร้อมตากินข้าวก็ได้พ่อเพิ่นก็บ่ค่อยมีเวลาช่วงนี้ใครได้เพิ่นไปลาไปการบ่ได้เพิ่นลาพัก เพิ่นก็เลยอยู่เฮือนพักผ่อน
หัวไชเท้านี่มันอันนั้นถึก ชื่อถึกหัวเก้าเนาะมันบ่อันนั้นปานใด
อืม
มันบ่อัน แข็งอะนะธรรมดามันสิหอมกว่านี้ มาเด้อจ้า แซ่บๆนำกัน แซ่บอยู่บ่พ่อ
แซ่บอยู่ กินอาหารแบบ อาหารนั้นเบาๆนี่
เจ้าต้องกินผักขมนี่หลายๆ มันจึงมีธาตุเหล็ก
เอาผม
เสริม
ตอนประคมไปตื้น เราผมกินหลายๆเป็นมีแคลเซียม
กินหลายๆเด้อมันแซ่บ ต้องได้เว้าดังๆนะพวกเพิ่นเลยพี่น้อง
กินหลายๆมันอ้วน
ให้มันอ้วนเพิ่นนะ กินหลายให้มันอ้วน กินค่ะพี่น้องกินเท่าได้ผู้เจ๊จ้อยนี่ค่ะ ไปลิ้นไปหยังนี่กินจนสุดทางก็ยังบ่ตุ้ย ว่าสะดุกหากินน้อยเดียวก็ว่าตุ้ยเอาแท้ว่า
กินอะไรมันตุ้ย
กินได้นอนได้
กินได้นอนได้เพิ่นว่า
น้ำต้มปานนี้กัน
คลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวดุกบ่าวยังในเด้อจ้าเด้อแล้วก็ขอบใจ
เดี๋ยวเราจะได้มากินแล้วนะ
FC ทุกคนที่ติดตามสาวดุกทุกคลิปแล้วก็ สาวดุกก็สิพยายามทำคลิปต่อไปเนาะให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมนำกันแหละพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายสบายด
บ๊ายบาย
ี
สวัสดี บ๊ายบาย